ประเทศไทยไม่ได้มีไว้ขาย ตอนของงบไปซื้อเครื่องบินรบไปซื้อเรือดำน้ำประยุทธ์บอกว่าซื้อมาเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติ แต่พอเกิดช็อตขึ้นมาหันซ้ายหันขวาหาตังยังไงก็ไม่เจอ เลยต้องไปเปิดช่องให้ต่างชาติ ซื้อที่ดินให้สะดวกโยธินในประเทศไทย ขายชาติ ขายแผ่นดิน แล้วบอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ สลิ่มอย่านิ่งสิครับ ไหนบอกว่าจะไม่ยอมสูญเสียผืนแผ่นดินของบรรพบุรุษ แม้แต่ตารางนิ้วเดียว คนที่เคยเป่านกหวีดในวันนั้น พวกเขาคือกลุ่มคนที่หายไปในวันนี้ คนไทยตกใจที่เอารปภ.ไปขับเครื่องบิน นอกจากเครื่องบินจะจอดนิ่งอยู่กับที่ไม่ยอมเคลื่อนไปไหนแล้วทำไปทำมาทำท่าจะหั่นปีกเครื่องบินไปขายกินกันแล้วครับ ในสมองไม่มีอะไร นอกจากกู้เงินแล้วก็มาแจกเงิน พอตังหมดแจกไม่ได้ ก็จะขายที่ให้ต่างชาติ จัดสรรที่ดินให้คนไทยได้อยู่ได้อาศัยกันให้ครบก่อนไหมครับ ค่อยคิดขายผืนแผ่นดินให้ต่างชาติ ประเทศไทยไม่ได้มีไว้เซ้งไม่ได้มีไว้ขายนะครับ